ใต้ตาคล้ำอ่ะจะขอเคลียร์ตรงนี้เลยนะครับให้เข้าใจตรงกันนะครับ
เรื่องใต้ตาดำเราโอเคนะปากซีดอะ
ต่อไปก็ถึงช่วงชิมแล้วนะฮะ มันจืดมากเลยคือผมไม่ได้ชิมแน่เลยว่ะลืมชิมไม่ได้นะครับฟังไม่อยู่งั้นได้กินฝีมือเชฟ ไปที่ตาต่อนะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ laohaiFrung นะคะทุกคน เย้ เหนื่อยๆเพลียๆนะคะเป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคน แต่ว่าวันนี้ก็เลยอยากจะแบบ มาสร้างความบันเทิงให้กับชีวิตหน่อยนะคะ โดยการ ดูคลิปอีกแล้วนะคะ ก็คือ react คลิปพี่เมลค่ะทุกคน เมลมันยึดช่องเรา มันแบบหลังจากที่คลิปนั้นใช่ปะ
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับเมลนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมายึดช่อง laohaiFrung นะครับ
มันเหิมเกริมค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้มันแบบติดใจ แบบพี่เมลก็ได้ทำการถ่าย vlog บอกว่าอยากจะเป็น vlogger ก็เลยโอเคแล้วแต่เลย แต่ว่าจะให้ on หรือเปล่าเนี่ยก็ ต้องผ่าน QC ก่อนนะก็เลยเดี๋ยววันเนี้ยเราจะมาเช็คกันทุกคนว่าดูว่างานอะจะออกมาเป็นยังไง มาจัดเต็ม 15 นาทีทุกคน บอกว่าจริงๆอะยาวกว่านี้ แต่ว่าเนี่ยตัดสั้นกว่านี้ไม่ได้แล้ว เสียดายเสียดายมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคอนเทนต์ที่ถูกคัดสรรมาแล้ว ถูกเหลือแค่เนี้ย ก็คือเหลือแค่นี้แล้วนะ มันจะออกมาเป็นยังไงทุกคน ไป go
ถ้าไม่มีโควิด เราจะทำอะไรกันอยู่
เดี๋ยวนะ นี่คือคลิปเบลเหรอ เปิดน้ำต้นด้วย นี่เมื่อกี้เสียงใครอะเดี๋ยวนะ
ถ้าไม่มีโควิด เราจะทำอะไรกันอยู่
อ๋อ น่าจะเอาเสียง ไม่ใช่เสียงเบลแน่ๆอะน่าจะเอาเสียงจากแบบในสื่ออื่นๆมาใส่อะไรเงี้ยเหรอ โน่ น่าตื่นเต้น
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็เราจะมายึดช่อง laohaiFrung อีกแล้วนะครับ
อือหือ
ช่วงนี้ฟังไม่อยู่นะครับ
ใช่ ยังไม่อยู่
ไม่ได้ดีใจนะครับเศร้ามากครับตอนนี้ใช่ครับคือช่วงนี้ฟังไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับแล้วก็เมลว่างพอดีครับคือเมลปิดเทอมครับ
เร็ว ใช่เราไปเที่ยวเพื่อน
หมายความว่าหลังจากที่ฝึกงาน intern เสร็จอะไรเงี้ยครับก็จะมีช่วงหยุดว่างประมาณ1-2 เดือนประมาณเนี้ยครับ
จะถ่ายคลิปซะหน่อยเป็น vlog นะครับผมว่าช่วงที่ฟังไม่อยู่เนี่ยเมลทำอะไรบ้างนะครับก็ตอนนี้นะครับผมกำลัง นั่งรถไปนะครับผม กำลังจะไปห้างครับไปช้อปปิ้งครับ นี่ครับแล้วก็มีคนขับรถนะครับผม
โชเฟอร์คนใหม่ค่ะ
พี่สาวผมเองครับไม่ต้องตกใจครับไม่ได้นอกใจครับไม่ใช่ครับไม่ใช่คนอื่นครับใช่ครับเป็นพี่สาวผมเองครับเรียนหมอด้วยกันนี่แหละครับจบพร้อมกันเลยครับ
ดีนะพี่สาว ดีนะเป็นพี่สาว
ก็เลยว่างเหมือนกันตอนนี้ก็เลย่
ใช จบแล้ว
สบายครับชิลไม่รู้ตอนนี้ฟังทำอะไรอยู่ น่าจะเที่ยวอยู่แหละเห็นใน
น่าจะใช่
IG ก็แบบหลั่นล้ากำลังแบบ
เออแต่เพื่อนฟังน้องที่ชื่ออะไรนะคนนั้นตลกมากเลยอ่ะเห็นในไอจีฟังบ่อยเออตลกมากน่ารัก
กับเพื่อนๆ สบายมาก ซิรินพินี่ คนนี้ ตลก ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้างนะครับผมจริงๆเราจะมาซื้อทีวีนะครับแต่ว่า ทีวีเนี่ยมันควรจะซื้อตอนแบบก่อนจะกลับเลย แล้วก็
ตัวปิดตัวปิด
ใช่เราก็เลยมาเดินห้างดูเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ไปด้วย สยามวันนะเหรอ ดูแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ใส่ดีกว่า
ปิ้ง
อืมเท่สุดใช่ไหม <laughs> เท่กว่า
นี่ที่ดูไม่ได้ดูเสื้อนะดูแค่กางเกงเสื้อไม่ได้กะจะใส่
อ๋อเสื้อไม่ต้อง
<laughs>
2 ทุ่มแล้วเพิ่งได้หนึ่งชุด
ชุดแรกครับเราจะเป็นชุดเดียวด้วย
One eternity later.
เวลาที่รอคอยนะครับ ซื้อทีวีให้ลูกชายนะครับ
เดี๋ยวนะซื้อทีวีก็คือเป็น vlog ได้ใช่ปะได้อ๋อพูดไปเราก็มี vlog ที่ซื้อทีวีนี่หว่า
น่าจะเอาเครื่องนี้ละกันแต่มันจะเป็นตัวโชว์อะไรเงี้ยแต่ราคาก็จะถูกลง
ทำตามเนี่ยเมลคอนเทนต์ทำตามนะคอนเทนต์ทำตามนะไปค่ะ
หลังจากที่เลือกมาสักพักนะครับก็ได้แล้วนะครับ ไม่ใช่ครับเครื่องนี้
เงินเดือนเดือนแรกนะคะ go to ทีวีค่ะไม่ถึงพ่อแม่นะคะก็คือตั้งใจกว่าเรียนหนังสือนะคะ
ตอนนี้กำลังเซ็นสัญญา
<laughs>
ไม่ได้ซื้อทีวีนะครับผมซื้อบริษัท
อืมรวย
ซื้อบริษัททีวีนี่คืออันนี้คือเหลือให้เขา
ๆอ่า
แต่คือที่เหลือผมซื้อหมด
นี่ โอเคตามนั้นนะคะ
ไม่ผมซื้อเลยครับ
ชอบฮะชอบสายเปย์อะไรอย่างงี้ เราเล่นนะ
ครับก็ คงเป็นธรรมชาติของผู้หญิงละมั้งครับ ก็ตอนแรกพี่สาวก็บอกว่าจะมาดูเสื้อกับน้องมาซื้อของซื้อทีวีกับน้องนะครับก็แบบดูกระเป๋าเรียบร้อยแล้วฮะ เราก็ทำหน้าที่เดิมครับยืนรอ แต่พูดถึงเรื่องของซื้อกระเป๋านี่ถ้าพูดถึงของฟังนี่หรือซื้อของนี่ฟังจริงๆเป็นคน ตัดสินใจเร็วเหมือนกันนะครับดูไม่นานแบบว่าถ้าเขาอยากได้เขาชึบเขาจะชึบเลยแล้วก็อยากได้เลยซื้อเลย
เป็นคนตัดสินใจเร็วไงเราต้องตัดสินใจเร็วอย่าโลเลค่ะทุกคนถ้าแบบใจมันบอกว่าใช่ก็ต้องซื้อเลย
ครับค่อนข้างเด็ดขาดเหมือนกันในเรื่องของการซื้อของแต่ว่าสุดท้ายรวมๆแล้วก็มายืนรออย่างเงี้ยเหมือนกันนะครับเหมือนเดิม <laughs> โอเค นี่ครับเพิ่งซื้ออ้าวผิดด้าน ไม่เห็นน่ะ
ไม่เห็นครับเชฟ
แซลมอน เอาละซื้อแซลมอนครับช่วงโควิดก่อนหน้านี้ก็คือ
พ่อบ้านเหรอ
มีโอกาสทำอาหารมาเหมือนกันช่วงนั้นว่างก็
เป็นเชฟแล้วก็เป็นแดนเซอร์
ไม่ได้เป็นแดนเซอร์เป็นเชฟอย่างเดียว
อ๋อ
ตอนนั้นก็มีโอกาสได้ทำพวกแซลมอนอะไรกินบ้างครับ
ชอบเองพ่อบ้านค่ะทุกคนพ่อบ้าน
ใช่ครับเราก็กำลังจะกลับไปคอนโดครับแล้วก็ จบวันเพียงเท่านี้
บ๊ายบาย
โลกใช้เวลา 24 ชั่วโมงในการหมุนรอบตนเองหนึ่งรอบ นี่คือระยะเวลา 1 วัน
เออจริงเอฟเฟกต์นี้ก็ดีเหมือนเนาะมันแบบ มันดูแบบเออคัด feel ดีชอบ
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับผมที่ฟังยังไม่กลับมาจากเที่ยวนะครับผมก็ อยู่โดยที่ไม่
เอาจริง ห้องเมลก็รกไม่แพ้ห้องฟังเหมือนกันนะเนี่ยห้องรกใช่ปะดูห้องเมลรกเหมือนกันทุกคนจริงๆกับบ้านทุกคนก็รกแหละใช่ปะเห็นกรอบรูปข้างหลังอะไรหรือเปล่านี่กรอบรูปมันนี้ฟังซื้อเอ้ยไม่ใช่ฟังซื้อฟังวาดฟังวาดฟังวาด
อยู่โดยที่ไม่ได้มีฟรังนะครับผม
ขาดเธอแล้วฉันจะทำอย่างไร
โอ้โห กาคนตัดมากแม่
บอกได้ไหม ขอเธอบอกกับฉัน
ขยี้ขยี้
คือเราเพิ่งตื่นครับวันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะ ทำ อาหารกันครับที่ซื้อมาเมื่อวานนะครับขอเล่านิดนึงเพื่อนๆหลายๆคนหรือว่าน้องๆเองก็บอกมาเยอะนะครับว่าใต้ตาคล้ำอ่ะพี่เมลอะไรอย่างนี้แบบโอ้ยนอนน้อยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับจะขอเคลียร์ตรงนี้เลยนะครับให้เข้าใจตรงกันนะครับ ผมเป็นภูมิแพ้ครับคือการอดนอนอ่ะมันก็ทำให้เกิดตาคล้ำได้แต่ว่าหลังจากที่เรานอนแล้วพักผ่อนแล้วมันก็จะดีขึ้นหรือว่าหายไปได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยฮะแต่ของผมเนี่ยมันเป็นกรณีที่เรียกว่าภูมิแพ้ถ้าศัพท์การแพทย์ก็อาจจะเรียกว่าเป็นแบบพวก allergic shiner เลือดดำที่มันคั่งอยู่อะไรเงี้ยครับใต้ตาเกิดจากการที่ภูมิแพ้เนี่ยมันคือโพรงจมูกเรามันบวมครับพอมันบวมปุ๊บเนี่ยเลือดดำที่มันจะไหลกลับอ่ะมันก็เหมือนแบบ ทนกลับไปคือมันไหลลงมาได้ยากหรืออะไรเงี้ยครับก็เลยทนขึ้นมาสะสมตรงนี้นะครับซึ่งผนังผิวหนังตรงนี้มันบางก็เลยเห็นได้ชัดว่ามันคล้ำนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งผมก็เลยไปซื้อคอนซีลเลอร์เพิ่มมาครับแต่จริงๆเดิมก็คือใช้อยู่แล้วด้วยมีใช้อยู่แล้วเหมือนกันแบบ
คือโอเคนะเรื่องใต้ตาดำเราโอเคนะแต่ปากซีดอะทุกคนเห็นด้วยใช่ไหมคะว่า ปากซีดอะก็คือบอกไปหลายรอบแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ทานะคะทุกคน
ฟังก็มีแนะนำมาเมื่อวานก็คือไปแต่ไปกับเพื่อนผู้ชายมันก็ไปเดินแบบมึงจะซื้อเหรอเอาดิเอาดิก็เลยไปนี้แล้วก็ให้พี่เขาแนะนำเลยครับก็ไปถึงแบบพี่ครับผมอ่ะ เนี่ยมีปัญหาใต้ตาคล้ำผมอยากได้คอนซีลเลอร์พี่ลองใช้กับผมเลยให้รู้ว่าผมมาเข้ากับอันไหนอะไรเงี้ยพี่หันมาคือแบบ
อืม
อู้อะไรมันน่าตกใจเลยขนาดนั้นแล้วเขาก็แบบขอโทษค่ะในใจแบบอะไรวะโอเคแต่คือเขาก็เหมือนแบบตกใจนิดนึงแล้วเขาก็บานแนะนำ ก็ในกรณีที่ใต้ตาออกเป็นสีเขียวคล้ำเขียวคล้ำแนะนำดีครับเขาก็แบบเหมือนทาให้ดูฝั่งนึงเลยอะไรเงี้ยผมก็อ๋อโอ้มันก็ดูดีขึ้นนะดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับได้นู่นได้นี่เพิ่มมาอีกอะไรก็ไม่รู้อ่ะแบบเนี่ยแต่ถ้าเกิดใช้อันนี้ทาด้วยนะมันจะแบบดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าอันเนี้ยมันจะเป็นแบบรองพื้นแบบอ่อนมันดูเป็นแบบ
เออ
makeup no makeup อะไรเงี้ยครับเราก็ฟังแล้วเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจไม่เคยก็เลยซื้อมาหมดเลยฮะ เดี๋ยวเราไปทำอาหารกันดีกว่าครับโอเคครับผมเรามาเริ่มทำอาหารกันเลยครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับผมว่าที่ผมชอบแล้วก็ enjoy มากๆนะครับเพลงแจ๊สครับผมชอบเปิดเพลงแจ๊สไปด้วยครับ อย่าลืมล้างมือนะครับ
ทำอะไรวะ
ขอสอดแทรกความรู้นิดนึงก็ได้ครับกรณีที่แบบ สมมติว่าถ้าเราแบบนิ้วขาดเนี่ยครับมันสามารถต่อได้นะครับแต่ว่า
<laughs> อะไรวะ
เราต้องแบบรีบเก็บนิ้วตอนนั้นนะครับเป็นผ้าก๊อซอะไรเงี้ยครับชุบน้ำเกลือหรือว่าน้ำสะอาดนะครับน้ำเกลืออะไรครับรีบห่อนิ้วไว้นะครับแล้วก็ใส่ถุงพลาสติก นะครับไว้ชั้นหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำแข็งแล้วก็ถุงอีกชั้นหนึ่งคือน้ำแข็งกับนิ้วห้ามโดนห้ามสัมผัสกันโดยตรงครับต้องมีพลาสติกหุ้มอีกนิดนึงแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลสามารถต่อนิ้วได้ทันนะครับแล้วก็เป็นการเก็บรักษานิ้วที่ถูกต้องใช่ครับมาแชร์นิดนึง
ก็คือหาข้อมูลเผื่อตัวเองนะเผื่อตัวเองแบบโป๊ะโอ้ นิ้วขาดเดี๋ยวหลังจากเนี้ยจะเริ่มทำ vlog ที่แบบมีสอดแทรกอะไรอย่างงี้นิดนึงเหมือนกัน ไม่ได้ทำตามเมลนะแต่ว่าคิดก่อนแล้วคิดมาก่อนแล้วแต่ว่าเมลแค่ทำ ไอคราวอะไอคราวไป
ถ้ามีเพลงแจ๊สเหมือนอยู่บรรยากาศแบบร้านอาหารฝรั่งเศสนะครับ
ครับ โอ้ แล่ปลาแซลมอนแบบมาสเตอร์เชฟหรือเปล่า
ร้อน
<laughs>
โอ้แม่งดีข้อแรกเลย แชร์เรื่องนี้ครับผมคือจริงๆเมลกับฟังเคยทำอาหารด้วยกันมาแล้วนะครับรอบนึงทำเหมือนเป็นสปาเกตตี้ meatball อะไรเงี้ยครับ
เหมือนคนคุกด้วยเหมือนคนคุก
ซื้อทุกอย่างมาพร้อมมากทำเต็มที่มากครับมันควรจะเป็นอาหารอิตาเลียนครับสปาเกตตี้อะไรอย่างนี้สิ่งที่ได้ออกมาก็คือ เป็นเหมือนแบบ ข้าวแดงอะตอนนั้นอะเหมือน <laughs> ข้าวแดงในเรือนจำอะไรเงี้ยแบบว่าเส้นแล้วก็ซอสแดงๆอะไรก็ไม่รู้กองกันเต็มไปหมดเลยแล้วก็กินไม่หมดด้วยก็ไม่อร่อยด้วย
จริง
ต่อไปก็ถึงช่วงชิมแล้วนะฮะ ในส่วนของจานแรกนะครับผม จานนี้นะมีชื่อว่า แซลมอนเทนายกรัมนี่ ครับผมประมาณนี้ฮะ
ปวดหัว
แซลมอนเทนนางกรัมนี่ครับแซลมอนทอดหนังกรอบนิดๆนะครับ <laughs> คือจริงหนังตอนแรกเนี่ยมันคุม2อันครับแล้วพอผมทอดไปแล้วมันหดเลยมันเหลืออันเดียวผมเลยตลบมันมาคุมแค่อันเดียวอันนี้เลยเหมือนไม่มีหนัง ทำง่ายๆกินเองครับสบายๆตัวนี้ก็เป็นข้าวผัดครับอันนี้มันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วครับทำตั้งแต่สมัยไปเข้าค่ายลูกเสือไปอะไรก็ทำแบบข้าวผัดเนี่ยครับเป็นนักทำข้าวผัดแห่งหมู่กระทิง เก่งสุดคือข้าวผัดตอนนั้นก็เลยทำข้าวผัดให้เพื่อนๆเสียดายนะครับฟังไม่อยู่ไม่งั้นได้กินฝีมือเชฟ
ดีแล้วไม่อยู่
เพื่อนๆเคยกินยางลบไหมครับ มันจืดมากเลยคือผมไม่ได้ชิมแน่เลยว่ะลืมชิมจืดมากเลยมันเคี้ยวยางลบเลยอันนี้มันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วครับเก่งสุดคือข้าวผัดตอนนั้นก็เลยทำข้าวผัดให้เพื่อนๆเสียดายนะครับฟังไม่อยู่ไม่งั้นได้กินฝีมือเชฟ ไปที่ปลาต่อกันแล้วกัน เราลืมใส่เกลือครับปลาก็ว่าเราทำย่างเกลือนี่หว่าเราลืมใส่เกลือ ผมว่าแซลมอนผมกินได้เลยนะ ไม่ได้เลย โอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะทำอะไรต่อเดี๋ยวว่ากัน ครับผมตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ
ถึงไหนคะ
เดอะมาร์เก็ตนะครับผมที่เรานัดเพื่อนกินข้าวไว้นะครับรอดูว่าเราจะมาถึง
ก็คือเมื่อกี้ กินให้ถ่ายแหละเพราะว่าไม่อร่อยเนี่ยนัดเพื่อนกินข้าวต่อใช่ไหมใช่ใช่แน่ๆต้องใช่แน่
แรกหรือว่าจะมีคนมาถึงก่อนนะครับผมตอนนี้5 โมงเกือบครึ่งครับเรานัดไว้5 โมงครึ่งไปดูกันครับผมนี่ครับผม
ๆอ๋อพี่เต้ย
ธิติพัฒน์ครับเพื่อนผมตอนม.ปลายนะครับเป็นหลักฐานว่าผม
บอกเลยว่าแบบเพื่อนพี่เมลแบบงานดีมากทุกคนคือเราแบบมปลายใช่แบบพี่เต้ยพี่ต๋องทุกคนมีแบบหลายคนมากที่แบบงานดีก็คือแบบพี่เต้อย่างเงี้ยโอ้โหทุกคนแบบงานดีมากตอนแบบตอนนั้นเราม5พี่เมลม6ก็คือแบบว่าเพื่อนพี่เมลแบบอ๋องานดีอะไรอย่างเงี้ยเคยแบบเมลเคยแบบให้แบบเพื่อนเอาไอติมมาให้เราก็นึกว่าเฮ้ยแบบ พี่เต้เหรอพี่เต้จีบเหรออ๋อเมลฝากมาให้เราก็แบบอ๋อโอเค ละเล่นนะเมล
เป็นเพื่อนคนเดียวนะครับ
อ่าแต่รอดูเพื่อนอีก
เดี๋ยวมีเพื่อนอีกครับเต้ยธีรวัฒน์แต่เอ้ยทำไมคุณมาคนแรกได้ครับเนี่ยคุณเต้ย
อะไรนะ
ทำไมคุณมาคนแรกได้ครับปกติคุณไม่ใช่อย่างนี้หรือเปล่า
นัด 5:30
ถูก
ตอนแรกอ่ะกูอ่ะจะล้อหลอกแหละ อ่า
นึกออก
นึกออกทุกคนล้อหลอกแต่ว่า
ใช่
ไอ้เหี้ยพวกเราโตๆกันแล้วเนาะ โตแล้ว
เอ้ยจริงๆเอากูพูดจริงตอนแรกกูสองจิตสองใจเหมือนกัน5:30จริงมั้งวะ
อันนี้ คิดว่าเราโตแล้วนะ
เราก็โตแล้วนะเราก็ทำงาน
ต้องตรง โตแล้ว
คุณเต้ยธิติวัฒน์เนี่ย
อ่า
มีผลงานด้วยนะครับ
นี่เข้านี่
เผื่อใครไม่ได้ติดตามนะครับ นี่ มีเคยมีเล่น MV แล้วก็เล่นซีรีส์หลายอย่างด้วยนะ
พี่เต้ยพี่เต้ย
ครับ
ครับผมนี่เพื่อนผมนะเนี่ยผมก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันผมมีเพื่อนเป็นคนอย่างนี้
นี่ เออ แน่นอน
สุดยอด
ใครอยากดูก็ไป search ชื่อดูว่า
ไป search ชื่อดูได้นะครับผม นี่ครับผมคนดีคนเดิม
อ๋อไมกี้พี่ไมกี้
คนดีคนเดิม vlogger ของเรา เพื่อนมาอีก2 คนแล้วครับ
โอ้
ถ่าย vlog ครับถ่าย vlog
โอ้เพื่อนมปลายหมดเลยนี่หว่า
เรียบร้อย
โอ้ดูแล้วคิดถึงมปลายอะทุกคนแบบว่าจริงๆก็เนี่ยเป็นเพื่อนพี่เมลที่แบบคบตั้งแต่มปลายใช่ไหมก็แบบดูแล้วแบบคิดถึงมปลายใช่ออกแบบดีใจที่แบบเหมือนอารมณ์แบบมีลูกที่แบบมีเพื่อนอะแบบว่าเฮ้ยลูกเรามีเพื่อนเล่นอะไรเงี้ยเมลก็แบบโอ้เมลมีเพื่อนด้วยแบบ อย่างเงี้ย
ขณะที่โลกหมุนด้านหนึ่งของโลกหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์และกิจกรรมของวันใหม่ก็เริ่มต้นขึ้น
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวัน สุดท้ายนะครับหมายถึงว่าฟังกลับมาแล้วนะครับเราจะมาคืนทำพิธีนะครับผม คืนช่องให้ฟังนะครับผมหลังจากที่เราขโมยมา 2-3 วันนะครับผม
ครับ
ฟังไม่รับโทรศัพท์นะครับตอนนี้ ฮัลโหลอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ ได้จ้า ครับผมแล้วก็สิ่งที่จะลุ้นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือวันนี้ผมอะแต่งหน้ามาด้วยนะครับ นี่ ก็เลยจะมาลุ้นนะครับเพราะว่าฟังอะไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะผมเพิ่งซื้อมาเลยก็มาลุ้นว่า
แต่ยังไม่ทาลิป
เขาจะดูออกไหม ว่าผมแบบมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป
แต่ยังไม่ทาลิปอ่ะ
แต่เราเป็น makeup no makeup ที่เราควรจะคาดหวังนะครับ มันควรจะแบบดูเหมือนเราไม่แต่งหน้าไหม หรือมันคือเราแต่งหน้าแต่มันน้อยเฉย ทุกคนจะดูออกไหมเอาเป็นว่าผมว่าเป้าหมายคือจะเป็นแบบว่าเขาจะควรจะทักว่าแบบอาจจะทักว่าแบบ เฮ้ยดูดีขึ้น แต่ดูไม่ออกว่าแต่งหน้าหรืออะไรอย่างนี้ครับ ไหม ลองดูนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
อะไรเนี่ย
มาคืนช่องให้ครับหลังจากเรายึดไป
อ๋อเหรอ
ช่วงหนึ่งครับ
ยึดไปเลยเหรอ
ใช่
นี่ไม่ได้ on air หรอกนะถ่ายไปอ่ะรู้เปล่า มันต้องผ่านการอนุมัติก่อนจะยึดช่องอย่างเงี้ยมันไม่ได้
เอ้าถ่ายมาตั้ง 2-3 วัน CEO ไม่ให้ผ่านครับผม
ไม่ได้ ไม่ได้
ต้อง QC ก่อน
ต้อง QC ก่อนต้องให้อนุทำอะไรไปบ้างเนี่ย
อ๋อ อะไรนะ
ทำอะไรไปบ้างเนี่ย
ก็เดี๋ยวรอดูเองกันครับ ใช่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับ
อ๋อมีผมทำผมใหม่โห นี่ผมหรือหมูหยองเนี่ย
ไปทักผมซะงั้น แต่ว่าทำผมใหม่จริงๆครับทำผมใหม่จริง
อะไรวะ มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงกัน
ทำผมใหม่จริงครับ
ไม่มีอะไรนี่เสื้อฉันซื้อป่ะกางเกงเหรอมีอะไรเปลี่ยนอ่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย
ไม่มองหน้าเลย
มองหน้า มีอะไรเปลี่ยนวะ
เฮ้ยเลยว่ามันได้ผลครับผม
ทำอะไรวะแต่งหน้าเหรอ
ใช่
ก็พอแบบพอดูใกล้ๆก็
เพราะว่ามัน make up no make up ไม่ครับคือ
รู้สึก ว่า
2-3 วันเนี้ย
ดีแล้วบอกแล้วว่าให้แต่งหน้านี่แต่ยังไม่ทาลิปนะปากยังซีดนะเดี๋ยวแฟนคลับเธอแบบพูดนะ
ใช่ลิปยังไม่ได้ทา <laughs> ขอจบคลิปเท่านี้ ตัด
เดี๋ยวรอดูนะถ้าอันนี้ได้ on นะคะก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ ถ้าอยากให้เบลทำอะไรก็บอก
ไอ้เกดทำชาได้ออนนะ
ถ้าได้ on นะคะขอย้ำว่าถ้าได้
โอเค
on
ได้จ้า
จบแล้ว เออ แล้วก็ดีอยู่นะ คนตัดเหนื่อยอีกแล้วแน่เลยอะเออดีดีดีเมลเมลเมล มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์นะคะ รู้สึกว่าแบบดูแล้วก็แบบตอนนี้ก็รู้สึก alert ขึ้นมา อันนี้นะคะ ก็ยังไงก็ช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ยังไงก็ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย